มื้อนี้พามาชมสวนทุเรียนสองปีครับ ทุเรียนป่านี่สองปี สูงก็ประมาณเกือบสามเมตรครับ ระยะความห่างก็แปดคูณสิบ บางป่าก็แปดคูณแปด บางป่าก็สิบคูณสิบ อันนี้แปดคูณสิบ แปดเมตรคูณสิบเมตร ไปทางพู้นก็ประมาณแปดเมตร ทางนี้ประมาณสิบเมตร เบิ่งจั่งซี้ก็คือจั่ง คือจั่งมันห่าง รถสิบล้อสวนกันได้สองคันนะ แต่ว่าเวลาใหญ่ขึ้นเนี่ยมันสิใบจอดกันเลยเดะคันปลูกถี่ ถ้าปลูกส่ำนี้ก็คือพอดีครับ บางหม้องก็แปดเมตรคูณแปดเมตรก็กำลังงามครับ แต่สิบเมตรก็คือกว้างแรงครับพู้น เนี่ยล็อกล็อกกลางเนี่ยรถสิบล้อสองคันสวนกันได้สบายนะครับ ลัก ลักษณะหลุมก็คือเพิ่นเอา เอาดินพูนขึ้น เป็นโพนน้อยน้อย บ่ได้พูนสูง เพิ่นก็สิเอารถ รถดินมาเทครับ ที่แรกเพิ่นเอารถดินมาเท บ่ต้องขุดเดะครับ คันขุด คันขุดมันก็สิเป็นหลุม ลงทุนซื้อดิน หรือว่าไปขุดเอาดินเจ้าของอยู่ข้างล่างมาใส่ก็ได้ รถดัมน้อยก็สิได้อยู่ประมาณ รถดัมคันหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณสองหลุมครับ สองหลุมถึงสามหลุม สูงประมาณ หลุมสูงประมาณส่ำหัวเข่าพู้นครับ พอโดนๆไปมันก็สิมันก็สิต่ำลงต่ำลงเราต้องพูนสูง เพิ่นเอาดินมาเทเพิ่นซื้อดินอีก ขึงเชือกเฮ็ดตรงตรง รถดั้มเทเป็นแนวเป็นแนว รถดั้มน้อยหกล้อน้อยก็ประมาณ รถคันหนึ่งก็ประมาณได้สองหลุม ปีแรกเพิ่นสิสูงกว่านี้ บัดนี้มันก็สิต่ำลงครับ หรือสิเอารถดั้มละหลุมก็ได้ครับ มันก็สิสูงขึ้นมาอีก เกือบเกือบสูงส่ำเอวพู้นล่ะ ก็ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละสวนนะครับ บางสวนเพิ่นก็ปลูกไปเลยบ่พูน ถ้าสวนใดน้ำไหลหลากเพิ่นก็พูนสูง ถ้าอยู่เทิงเขาเพิ่นก็พูนต่ำต่ำครับ นี่แหละอยู่เทิงเขาเพิ่นพูนส่ำนี้ครับ บ่สูงนะแต่ว่าส่ำนี้ก็ได้ครับ น้ำบ่น้ำบ่ขัง เพียงแต่ว่าน้ำบ่ให้ขัง ส่วนสายสายน้ำก็คือแล่นทั่วสวนครับสายน้ำน่ะ ใส่หัวสปริงเกอร์สองหัว นี่แหละครับสายยางแบบนี้แหละ คือจั่งเราปลูกบักพริกนั่นแหละครับ แล่นทั่วสวนนี่ เส้นนี่ก็แล่นตรงพี้ล่ะ อันนี้สิเป็นหัวสปริงเกอร์น้อยน้อยนี่สองหัวต่อต้นครับ ทุเรียนแปลงนี้อยู่ระยองครับภาคตะวันออก บ่มีสูญเสียบ่ได้ซ่อมเลย ปลูกเท่าใดก็เหลือเท่านั้นครับ สุดยอดเลย ถ้าเป็นภาคอื่นจั่งภาคอีสานเราก็คือปลูกยาก ต้องได้ซ่อม อันนี้เพิ่นบ่ได้ซ่อมเลย ถือว่าสุดยอดมาก สองปีบัดนี้ก็อีก อีกสามปีเป็นหน่วยครับ เผลอๆสองปีครึ่งเป็นหน่วย เพราะว่า งามเดะนี่อุดมสมบูรณ์ดีนี่ อันนี้แปลงนี้เพิ่นปลูกแปดเมตรคูณสิบเมตรครับ ลายลึกลายนี่สิบเมตร ระยะแถวกับแปดเมตร หรือเราสิเอาสิบคูณสิบก็ได้แปดคูณแปดก็ได้แล้วแต่มักครับ อยู่กับพื้นที่กับที่เราบ่หลายเราก็เอาแปดคูณแปด คันมันกว้างมันก็บริหารจัดการง่ายครับเพราะว่ารถแล่นเข้าไป ขนปุ๋ยหรือว่า ขนลูกทุเรียนเรานี่แหละเวลามันออกผลผลิตมา หรือว่าตัดหญ้าจั่งซี้มันก็สะดวกครับ ถ้าปลูกถี่มันก็รถแล่นเข้าไปก็บ่ได้มันก็ ห่านกิ่งหักกิ่งหยัง ทุเรียน เพิ่งปลูกใหม่ สองปีครับสูงนี่ต้นนี้ อย่างงามเลยนะ ใบเหลี่ยมๆนี่ครับใบเหลี่ยมๆอันนี้เป็นหมอนทองครับ หมอนทอง ขาดน้ำบ่ได้เด้ครับอันทุเรียนนี่ เดินสายน้ำไว้ตลอดเลย แล้วก็ข้างล่างพุ่นมันก็สิ สิมีบ่อน้ำมาขุดบ่อน้ำไว้บักลึกพุ่นล่ะ สิใช้น้ำประปาบ่ไหวครับเพราะว่าต้องใช้น้ำหลาย ต้องเราเราต้องขุดบ่อ แปลงนี้มันสิมีบ่ออยู่ข้างล่างครับ ต้องมีบ่อน้ำ ใหญ่ๆ หรือสิเจาะโซลาร์เซลล์ก็ได้ครับ ขอบคุณกับการรับชมเด้อครับ